พอดีแบตเตอรี่จะหมดนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้แนะนำสถานที่นะครับ ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ แหล่งรวมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะ อุปกรณ์ประดับยนต์นะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี เครื่องเสียงลำโพงบลูทูธจักรยานไฟฟ้านะครับ คือเรียกว่าเป็นแหล่งใหญ่แล้วกันนะครับผม คร่าวๆนะครับเพราะว่าผมก็มาอัปเดตที่นี่บ่อยมากนะสำหรับท่าน เอฟ ซี ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคย มาชมนะครับเผื่อมารับชมก็ สามารถรับชมได้นะครับอันนี้เป็น ลำโพง เอ้ย ลำโพงที่อยู่ใน พื้นที่ของ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ผมมาร้านนี้บ่อยมาก
คืนที่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกรถใหญ่
จากทางเข้า คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ เราจะเดินมาทางนี้ก็คือทางที่ไปโรงพยาบาล กลางโรงพยาบาลกลางนะครับซอยนี้ ผมเห็นมีของขายแบบเยอะมากนะ นะครับก็จะเป็นพวก เครื่องมือช่างต่างๆนะครับรวมถึง อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ คือเหมือนกับว่าอุปกรณ์พวกนี้ บรรจุภัณฑ์มันอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเขาก็มาขายในราคาถูกๆนะครับ ล้อเลื่อนต่างๆนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ด้วยนะ อ่า ผมอาจจะถ่ายไกลๆนิดนึงนะเผื่อเขาว่าเอา อันนี้รู้สึกจะเป็นพวก โอ้ เยอะเลย มีทุกอย่างเลยว่ะ ของเล่นก็มีนะครับ เนี่ย มันมีสองฝั่งนะครับ ขออภัยผมอาจจะเดินวูบไปวูบมานะครับ ก็เป็นพวก สินค้าราคาถูกแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ไอทีเนี่ย อุปกรณ์ใส่ โทรศัพท์นะครับ เป็นพวกแว่นตาพวก รองเท้าต่างๆนะครับ ของเก่ามือสองนะครับ อันนี้ในช่วงประมาณ บ่ายสองนะครับ ผมมาเดินในช่วงวันอาทิตย์นะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศคึกคักนะครับ สองข้างทาง ตามในซอยที่ผมก็เคยเข้าไปนะ แต่ผมไม่เข้าไปแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่อยากให้เราไปถ่ายของเขานะ ผมเคยเข้าไปนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเดินเข้าไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ เนี่ย ก็เป็นซอยเล็กซอยน้อยนะครับ ซอยเล็กซอยน้อยขายของเนี่ยตามตอกซอกซอยแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ช่างเราต้องเดินให้ทั่วนะมีทั้งเครื่องเสียงเก่าเลยนะเนี่ย เครื่องเสียงเก่า มือสองเครื่องเสียงใหม่ ของเก่าต่างๆนะครับ อุ้ยขอขอโทษครับ เนี่ยนะครับ ผมอาจจะถ่ายใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมก็ ให้มาเดินดูแล้วกันนะครับผมกลัวเขาว่าเอา บางทีผมมาถ่ายในเนี้ยผมเคยโดนเขาว่าด้วยนะ คือเขาไม่อยากให้เรามาถ่ายนะครับโอเคครับ ข้างในก็เข้าไปลึกเหมือนกันนะครับ อืมของเก่าของมือสองนะครับถ้าอยากได้ก็มาเดินนะครับในซอย อ่ารู้สึกตรงนี้มันเป็นซอยอะไรไม่รู้อะ คลองถมนะ คลองถมแล้วกันนะครับทางมาทาง อ่าโรงพยาบาลกลางนะครับ <laughs> คนโห คนขายสบายมากเลยนอนขาย <laughs> พ่อค้านอนขายเลยไหม โอ้โห นี่นะครับยี่สิบ ของเก่าเนี่ยพ่อค้าแบบ พ่อค้าขายชิลมากเลย <laughs> พ่อค้านอนขาย <laughs> นะครับ โอ้โหพ่อค้าอารมณ์ดีมากเลยพ่อค้านอนขาย สุดยอดเลยนะครับ โอ้ขอโทษ ราคานอนขาย นะครับอันนี้ก็เป็น อ่า ในซอยนะครับเมื่อกี้ อันนี้ออกมานอกซอยนะครับก็ทางใหญ่ๆก็จะมีตลอดทางแหละครับ นี่นะ คือมันมีหลากหลายอะท่านผู้ชม มันก็เป็นของตลาดมือสองเลยแหละตรงเนี้ย เนี่ยเครื่องเสียงยังมีเลย คนก็เอาเครื่องเสียงมาขาย รองเท้า ใหม่นะครับคู่ละสองร้อยเอง อืม สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เดินเข้าไปข้างในด้วยนะครับสุด น่าจะสุดซอยนั่นนะครับท่านผู้ชม ผมไม่เคยมาเดินในซอยนี้ส่วนมากมากลางคืนนะ เนี่ยอยากมาเดินเอาบรรยากาศนะครับ อยากได้ของแปลกๆที่เราหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมก็มาเลือกซื้อเลือกหาที่นี่แหละ ซอย อ่าคลองถมนะครับซอยนี้เขาเรียกซอย อ่าแยกจากคลองถมนะครับท่านผู้ชม อันนี้เดินมาถึงถนนศรีธรรมราชนะครับศรีธรรม ก็จะมีอยู่สองข้างทางนี้เลยนะ ทางนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมเดินไปซอยนี้ก่อนดีกว่านะ เนี่ย <laughs> เนี่ย ของเก่าของไม่เก่าเครื่องมือช่างต่างๆก็มีนะ อยากได้อุปกรณ์เสริมต่างๆนะเนี่ย เดินริมนอกนี่ก็รู้สึกว่าโล่งดีนะ ทางนี้ก็จะ ค่อนข้างโล่งนิดนึงนะครับฝั่งนี้ รู้สึกว่าจะเป็น มาทางแยกเสือป่าแล้วเนี่ย น่าจะทะลุมาทางด้านข้างของโรงพยาบาลกลางนะครับฝั่งนั้นนะ เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินกลับไปนะครับ ผมเดินออกซอยนนท์แล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับท่านผู้ชม ผมคงต้อง ปิดไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปมานานแล้ว นะก็แนะนำให้ท่านผู้ชมมาเดินนะครับตลาดคลองถมนะครับ มีหลากหลายช่องทางเดินมากเลยนะ โอเคครับ อืม